สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน
Channel
Channel <laughs> อ่ามื้อนี้เนาะน้องกับแม่ตู้แล้วก็หลานๆสิพากันเฮ็ดหยังกินดีแม่ตู้มื้อนี้
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งปิ้งปลานำบ่
เออตำบักหุ่งปิ้งปลาอาหารหลักของลาวเด้ตำบักหุ่งอาหารหลักน่ะตำบักหุ่งน่ะ
เออเนาะอ่ะ
เออ
ถ้าเบิ่งเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี แต่ว่าบอกเลยว่าอาหารเรามื้อนี้บ่ได้ซื้อเนาะส่วนหลาย แต่ว่าก็มีบางอย่างที่เราต้องซื้อ เพราะว่าปลาก็จะเอาอยู่หนอง แล้วก็บักหุ่งก็ไปเอาอยู่ต้นเนาะแม่ตู้เนาะ
เออบักหุ่งก็เอาอยู่ต้นเฮา
ไม้ก็พร้อมแล้วนี่นะ
ปลาก็เอาอยู่หนองเฮา
<laughs>
<chuckles>
ไปทุกคนพร้อมแล้วไป โอ้โห สูงแฮง อันนี้ก็บ่ได้ลักของไผเด้อ อันนี้ก็อยู่ดินแม่ตู้นี่แหละเนาะบักหุ่งก็ได้ แต่ว่ามันเป็นเอง
โอ้ยสมพู่บ่ถึงบ่ถึงมึงต่อยมันก็มึงขึ้นหวะ
มาเฮาสิเอามา
ขึ้นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าออกมาให้พี่ก่อนเออเอา <chuckles>
เอาก้านมันนี่ไป
เออตัวนั้นแต่ทางทางอันนั้นนี่แหละ
เขาบอกเอานี่ทาง
บ่ทางแห้งๆตรงสนาตัวเองซะ
อ้าเบิ่งพูดเบา
นี่มาสิต่อยให้
หน้าที่เสียห้องฝ่ายต่อย
เอามาข้อยสิต่อยให้
ห้องฝ่ายห้องฝ่ายเอาเอา
บ่ได้
มันยอมชมพู่อ่ะ
ยอมมาสุภูมา
ชมพู่มันต่อยลงบนนั้นสองหน่วยเออหน่วยก้นบาทนี่แหละเอาทางนี้ทางนี้
อย่าขึ้นได้ยาย ยายอย่าขึ้นได้ยายเด้
โอ้ยอันนี้เอาไปเฮ็ดฟืนได้นี่โอ้ยไม่ดูดังมาได้เนาะ
เอ้า
อ้าก็ไปเอาตัวเล็กๆให้
ปล่อยมาแล้วได้ยับออก
อืมเอาได้แล้ว
อึบอึบอย่างอย่างนี่เรียบร้อยเนาะได้แล้วมีตู้ลีกลีกลีกมีตู้กำลังสิขึ้นได้นะคันว่าบ่ได้เมื่อกี้เนี่ยน่ะ
ได้แล้ว เอา ไปเรียบร้อย
ไป ให้ปักหุงแล้วเอาไปตามเอาไปตาม
เขียนร้องให้มันได้เด้อ
หลังจากที่ได้มาเรียบร้อยแล้วเซฟ
ร้องได้ละ
เซฟเสย
<laughs> ตำบักหุ่ง
ยายวันนี้เราจะพูดอีสานหนึ่งวันยาย
มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้ายายสิตำบักหุ่งให้ทานจ้า
จัดไปยาย
เฮ้จัดไปปะ
จัดไป
จัด
ยาย มีคนถามมาว่ายายเป็นคนจังหวัดใด
เรียกว่าสีโคตร <laughs>
เป็นหยังยายคือเว้าอีสานเก่งแท้ บางเทื่อก็คือสกล บางเทื่อก็คือ อ่า หนองคาย อุดร ขอนแก่น
อืมยายก็กับ เวียงจันทน์กับ อั่น หนองคายมันก็ติดกันอยู่เนาะ มันก็เว้าคือกันแหละเนาะ
อ๋อ
หมู่ข้อยก็อยู่หนองคาย อยู่ อั่นน่ะ ศรีเชียงใหม่พู้นเนาะ
แม่นบ่
เออ
ยายรู้บ่ตอนนี้ยายมี เอฟ ซี หลายเดะ
ยาย อั่นน่ะ สมัยแต่กี้เขาประกวดนางงามอยู่ อั่นน่ะ ศรีเชียงใหม่เนาะ
ยายไปประกวดนำเขาบ่
เขาก็ว่ายายนี่แหล้วได้เป็นนางงามน่ะ
ว้าว
ที่แท้แล้วบ่แม่นยาย จนเอารูปมาแล้วพู้น
เออน่าบ่ธรรมดาเดะนี่
เออ
<laughs>
ข้อยก็ว่า โอ๊ย ข้อย ข้อยไทเวียงจันทน์ ข้อยสิได้ไปกวดจั่งใด ข้อยว่าบ่เชื่อนะ
อืม
เจ้านี่นะ
คือแม่นบ่หน้าตาก็คือ
เออเอารูปมาบัดนี้ เอารูปมาแล้วบ่แม่นข้อย
อ้าว
เอารูปมาเบิ่งเนาะ เขา เขามีถ่ายอยู่สามคนเดะ ถ่ายนำกันเดะ มียายแม่สินโต
อืม
เขาประกวดนางงาม ยายแม่สินโตไทบ้านหม้อเดะ
อา โดย
แล้วก็นางไพ นางไพก็ไทบ้านหม้อ
อ่ะ ฝากต่อแม่ยาย ฝากต่อแม่ <laughs>
นาง อั่นน่ะ มีนางปุ่น แม่นไผล่ะ
อืม
เขาก็ตู่ว่าข้อยบัดนี้
สงสัยต้องหารูปตอนเป็นสาวมาเรียงแล้วแหละ
เออ เขาตู่ว่าข้อยว่าซั้น
อืม
มีรูปอยู่นะว่าซั้นเดะ บัดเอารูปมา อันนั้นเด้ ป้าจันทีหั้นเด้ ตัดหญ้า
อืม นั่นก็เป็นประวัติความเป็นมาของยายเสยเนาะ งามหลายจนเขาถามว่า เฮ้ย แม่นคนเดียวกันบ่ แม่นบ่ <laughs>
อือฮึ เดียวกันบ่ เท่านั้น
อืม มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยได้มาหาเพิ่น ปกติเพิ่นก็บ่ได้อยู่เรือนดอกพู้นแหละ เพิ่นก็ไปจำศีลอยู่วัดบ่ เอาหลานบ่ <laughs> อยู่มุงบ่ หาหมู่บ่ ซี้เนาะ
อืมซั้นล่ะซั้นล่ะ
ตาม ตามอ่า
ตามสไตล์ผู้เฒ่าหั้นล่ะ
อืม บางเทื่อก็ไปจุ่มอยู่เรือน อั่น
ไปเล่นนำหมู่แหน
น้องสาว เล่นนำหมู่แหน่
่
เล่นหยังส่วนหลาย
เล่นไพ่แหน่ <laughs> เออ
<laughs>
เว้าความจริงเนาะ
ตาเท่าใด
เออ ตาละพันกีบ โอ๊ย เอาใส่กระเป๋าข้อยมาสองถุงพู้นน่ะ มาเฮ็ดบาปข้อย ตา
<laughs>
ย มื้อนั้นน่ะ มื้อเล่นกับเจ้าหั้นน่ะ
เออ เฮ็ดคือขี้ไพ่เนาะ ไพ่ติดกระเป๋า
อืม
<chuckles>
สองซุ้มพู้น
อืม
เฮ็ดโพด
ถือว่าแม่ตู้นี่ก็ใช้ชีวิตมีความสุขเดะนี่ เล่นไพ่กินเงินกันเพิ่นว่า บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
อืม
แต่ว่าแม่ตู้ก็เป็นคนมักเฮ็ดกิน มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดอั่ว อั่น เขาจะเอิ้นอั่วดอกแคหาก็แล้ว
อืม ไปเอาลงมาแม่ชมพู่
เออจน
คือนางพ่อ อั่น เชอรี่ซะ เชอรี่ไปเอาอั่วดอกแคลงมาลูก เอาถ้วยเอาชามลงมาได้บ่
โดย อ่า จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เตรียมกินกัน ตอนนี้บักหุ่งก็น่าจะได้แล้วส่ำนี้
อืม เท่านั้นหนึ่งสิพอดม
พอดมอีก
อืม
แม่ตู้ไอ แม่ตู้เป็นโควิด
<laughs> กินบักเผ็ดมันเข้าดัง
อืม โอเคพอแล้วพุ อันนั้นทุกคน ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะพากันหิวข้าวก็คิดว่าเออทั่วสิซิดเบ็ดแล้วเธอสิได้ปลาเธอสิคั่วเธอสิปิ้งเธอสิดังไฟ มันด้นโพดเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็หิวข้าวเนาะแล้วก็หลายๆคนท่า ก็เลยว่าเราได้เซอร์ไพรส์เนาะโดยการโทรสั่งอาหาร สุดพิเศษมาให้เพิ่นนั้นได้กินเนาะซึ่งเป็นเมนูใดเดี๋ยวท่าไปพร้อมๆกันเด้อ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเชฟเนาะ เปลี่ยนเชฟ เชฟบ่ดอน บอกเลยว่าพวกนี้เผ็ดแซ่บนัวสุดๆอยู่กับเพิ่นเลยแหละผงชูรสพออยู่ว่าส่ำนี้
โห
ฮะ มื้อนี้ก็มื้อรวมญาติเนาะอันนี้ก็คือแม่เนาะ หน้าคือกันบ่
จุบ่ถ่ายเท่าลูกแม่นะใกล้สิตายแล้วได้นะมึงหน้าแม่เหลืองกีรีอยู่นี่นะลูก
<laughs> อืมเลาก็เป็นคนซี้ล่ะทุกคน แต่ว่าก็มักอ่าน
เข้ากล้องน้ำไผ่ดอก
อ่านหยังอะนะอ่านหยัง
อ่านหนังสือธรรมะ
อ่านหนังสือธรรมะเนาะ อันนี้ก็คือน้าบ่าว ฮัลโหลน้าบ่าว หากันจักปีหนึ่งแต่ว่าผมขาวแล้วสงสัยเพิ่นไปเฮ็ดไฮไลต์มาแบบลิซ่า
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบ
บ่ฮอด อีแม่ยังบ่ฮอดห้าสิบละเอออีแม่ยังบ่ฮอดหกสิบละ <laughs> เนาะ อันนี้ก็เชอรี่หลานสาว
อ่าห้าสิบปีแล้วยังบ่ฮอดหกสิบเทื่อ อีกหกปี
ส่วนน้องทับทิมเพิ่นหวาพู้นแหละ ติดโทรศัพท์แล้วบ่สนกับหยังเลยทับทิม
หนึ่งมีล่างหกปีเสื่อมหก อ่า
<laughs> เอื้อยเอิ้น
โอ้หมา ถูกขัง
ปลาแดกออกเองเลยนี่ตัวนี้
มันเป็นตอน
หายังหายัง <laughs> หายัง
หาตอนประเด็น
ตอน
<laughs> หาตอนนะ
เค็มดิ
โอ้ปลาแดก
กินฮอดพุ่นหวา หอม เบิ่งแต่สี
ไปเอาผ้า มันคือสิไม่เคยกินดอกน้องมันจะตำไปซื่อนี่แหละ
มามาซิม
เป็นไง ทั้งเผ็ดทั้งเค็มบ่
เค็มบ่
ทั้งส้มบ่
เต็ม เนาะ แซ่บนัวแซ่บนัว มาถอกเลยอายิโนโมโตะ
มันเค็ม
แป้งนัว
พี่
เนาะ
จักจ่อง
มาพี่
ยังนัวหน่อยเดียวถามอีน้องนี่
สองบ่วงเหรอ
บ่
ใส่หลายบ่ได้มันสิเบิดแล้ว มันสิเบิด
อยู่ตู้เย็นนั่นเด้ ส่งไปงัวแล้วลูกบ่เห็นหวะ
บอมันสิเบิดแล้ว
แซ่บแฮง
ว้าเถอะ
จนได้เล่มคกนะ มา พี่พี่
คุณครูมันคงเข้มอยู่นะ
สู้กับบ่ลงมา
เออได้แล้วได้แล้ว
เอามา
แล้ว
มาเด้อมาเด้อ
เอาไข่ไข่
บ่ลงมา
ไข่หมู
เอามาแล้วที่สู้อยู่กับตา
เมื่อกี้กินแต่ซ้อนพร้อม
ตอนนี้ยังบ่ชิมเด้อเทื่อละอย่างเด้อ
ใส่พร้อม อืม
เทื่อละอย่าง
แมงวันเยอะแยะ
เอาน้ำอยู่พี่เอาเดี๋ยวจะ
เอาไปตองต้องใส่เลย
เทื่อละอย่างเทื่อละอย่าง
หนึ่งสองสามเอาเปิด
อ่ะมื้อนี้กะมีแนวมาเซอร์ไพรส์เนาะบ่ได้กินปลาก็กินอันอื่นเอาแต่ว่าเห็นใหญ่ๆสิให้เดาดูว่าเป็นหยัง
โอ้โห
ปิ้งแด้
แล้วแล้วแล้วก็
อ่ะมาบอกมาพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามเจ็ดว้า
นี่
เออ
ว
โอ้ให้หูให้อันป๊อปปี้เหมือนกัน
โอ้
ป๊อปปี้ให้เลย
ให้ป๊อปปี้ป๊อปปี้เหมือนกัน
ปิ้งหมูสามชั้นเหรอ
ปิ้งหมูน้อยน้องมูนี่กะ
ปูปูเอ้ยปูได้
มือสั่นมันดีแล้วก็แบบ จัดเต็มเลยมื้อนี้นะ
เออมือนี้มือมือนี้มือมือดีมือค่ำมือคูณมือโซกมือลาบมือห่างมือมีเออลมหมูเป็นโตคนเนาะมือห่างมือมีมือโซกมือลาบเอาโซกมือลาบร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
มาแม่
หามาได้
โอ้ยเป็นไรเรื่องมาน้อยเอ้ยคีบหมูเบ
กรอบๆเลย
คีบหมูใส่แล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิแบ่งให้อันเจ้าที่เนาะอะ
เออ
เรื่องเรากับลูก
ให้เจ้าที่
ได้บ่
เอามันลืมพี่เลยจะไปปิดแล้วนะ
ฮะ แม่นบ่ไทยไหมไทยไหม
ใส่
มาเด้อพี่น้องปองปายกินข้าวซุ่มกันมื้อนี้น่ะ
เอามา
ทางรูปภาพมันอันนั้น
มีอย่างแน่เมนูนี้
ตำหุ่งมาพี่ลูก
นางเมนูมื้อนี้มีหลากหลายอย่างเลย
ผักทีมไข่นะเอากินข้าวเลยน้องสิพาไปว่าเวียงเนี่ยไหมเอา
เอาช่วยมาแม่ให้อีเมียไปวัดก่อน
อืมอืมลงมาเขาก็จะเอาอยู่
ข้าว
ว้าหอนๆนี่บ่กินเลยเด้
ทีแล้วก็เอาอีกตัวมันที่
พอบ่
ทางได้เจ้า
กินบ่หมดหรอก
เอา
ต้นต้นแดงๆนี่บ่เอา
กินไรมื้อนะ
ไม่อยากนะ
อืม
มา
ทางเรา
อืมมีบ่
พี่เด้อตอนทั้งกลางพี่เด้อ
น้องบ่เอิญหลับพอแล้วอ่ะ
อันนี้คืออย่าง
หลับพอมาแล้วบ่เอิญหลับพอ
เอาแม่เอาไปไปวัด
ปิ้น
ว่ากันแบบ
แบ่งกินแบ่งทานเนาะ
ปิ้นนั่นนั่นคือสิแซ่บเนาะ
เป็นเท่าไหร่
ฮ้อนๆนะ
เนาะ
อืมฮ้อนๆมันสิแซ่บดิ
แบบ
ใช่นี่
เดี๋ยวเอาดอกกันเด้อ
ไอ้ไส้ดีเกาสองฝังไว้ในดินบอลงปากงูเห่า
เข้มบ่จางบ่
มีแมงวันอะไรแมงวันเด้อ
เกา
อ่าสมพู่เซรี่จะบ่
ตา
เส้นอันนี้ไม่ตู้กันอ้วนน้องไม้
บัวดอกแค
อ้วนดอกแค
บัวหน่อไม้
เห็นอยู่บ่แต่กล้องเขาก็อยู่ไก่แท้
เห็นเห็น
นี่เนาะอ้วนดอกแคใส่ใส่หมูเดี๋ยวซิมกันนะ
เอาเลยสุด
ใส่เส้นร้อน
เอา
แซ่บเลย
ๆก็ก็ปากเนี่ยตรงไหนของมันนี่
ตับดีเอ้ยเอาจุดเลยนะ
ไปวังเวียง
เอายังบ่มาเหรอ
มือแรง
จงไว้ไปแล้วแม่
อืมจงค่ะไม่ตรงหรอกกินแล้ว
เอาเอามาถ้วยมาจงไว้ไปแล้วดู
แม่งไม่หัวอยู่ ที่จริงเอิ้นมาหลายกว่านี้แต่ว่าคนหนึ่งไปวังเวียง อีกคนหนึ่งนอนเจ็บหัว
นี่ค่ะ
ไปไปไปเอาไป
กับลูกเราเนาะบ่มานำมื้อนี้
อดกินเลย
ปกติเรามานำได้ป๊อปปี้น่ะโตตุ้ยๆดอกเป็นตาหักตาหัก
ป๊อปปี้พลาดแล้วมื้อนี้
อืมบ่เป็นหยังเนาะบ่ได้มาก็ฝากไปกินพุ่นก็ได้
ล้างมือแล้วเหรอ
ขอบใจเด้อสร้างภาพเด้อ
ถือว่าถือว่าบ่มันปานใดเด้นี่หมาหมูนี่
เตรียมพร้อมแล้วนี่
อืมถือว่าโอเคอยู่ส่ำนี้เอออืม
หมูหมูบ่มันดีอืม
อืมอยากกินเห็ด
กินได้อยู่ติตั้งซ่องบ่ขึ้นติ
เดี๋ยวบ่มัน
ตั้งซ่อมมืดแล้วมาตู้
ยาย เราค่อยแทกเอา แล้วค่อยแทก
<laughs> หวานเลย
กินได้แต่กินน้อยๆเอาเนาะ
มัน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 
มึงมาลูกมึงมา
แล่นออกพุ่นล่ะ
ทุกคนตอนนี้ต้องขอตัวกินก่อนเด้อเนาะนี่ มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ
ทับทิมบ่สนใจใคร
แล้วก็ต้องขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อที่ว่าเบิ่งคลิปน้องตลอดมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แม่นแล้วเนาะค่ะหากว่าบ่ได้กำลังใจจากทุกคนทุกคนบ่เบิ่งเนาะน้องก็คือสิบ่มีเงินซื้อหมูปิ้นมาเลี้ยงครอบครัวน้องแบบนี้เนาะ <laughs>
น้องแต่หมูปิ้งกับย้อนน้องอุดหนุน
แม่นได้หมูปิ้นก็ญ้อนทุกคนเด้อที่ว่าเบิ่งคลิปเด้อต้องขอขอบใจหลายๆเด้อ ตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วบ๊ายบายอ้อและที่สำคัญเนาะเรายังได้เฮ็ดบุญพร้อมได้เพราะว่าเราได้ให้แม่เฒ่าไปวัดแล้วก็ให้แม่ปานไปวัดนำเนาะอ่าโอเค ทุกคนสาธุนำกันเด้อสาธุ <laughs> เอาบุญนำกันเด้อ
อืมหางหางหางหมูว่าคือหางหนูว่าคือมันน้อยฮะ
<laughs> ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพิสูจน์เบิ่งดู
ใส่บ่เป็นพิสูจน์มึงดู
เด้อเห็นบ่
แต่ว่าหัวเป็นหัวหมู
น้อยๆนึงนี่ คือว่ามันหางหนูนี่นี่บัดหมูตัวใหญ่นี่นะบ่สมกับตัวมันจังดีนี่
ห่างเลยเนาะ อืม
เขาเจ้าลงหรือเปล่า
น้องหมูก็น้อยเด้อ
อุจุ
แก้วบดีละ
ข้าว บวงสรวงสองมือสองโตหมดเงินหลายไปได้บ้านนี่ก็บวงสรวงโตหนึ่ง
บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อบ๊ายบายมิตู้
แล้วเลย บาย
บายบาย
กินก่อนนะ กินก่อนนะ บ๊ายบายบอดอนบอเบม อย่าลืมเบิ่งตัวเองในซ่องน้องพุดทะสอน Channel
น้ำเหลือทับทิม
เออทับทีมันบ่สนเนาะเพิ่นลิ้นแต่โทรศัพท์แล้วเพิ่นก็มิดใส่พวกเราเลย
มันได้ไข่ต้มสองหน่วย